สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการแนะแนวทาง หวยฮานอยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอย ปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ คัดมาให้เช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ หวยมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทาง ประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ไปกันเลยนะครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูด วิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับหวยฮานอยประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ 2566 ครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ วิ่งรูดไปที่ 2 นะครับ และก็ 7 ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ จับคู่เจาะให้เช่นเคยนะครับ หลัก 2 นะครับ จับคู่เจาะไปที่ 22 นะครับ 42 และก็ 92 นะครับ ไปที่หลัก 7 กันเลยนะครับ จับคู่เจาะให้ ที่ 74 นะครับ 75 แล้วก็ 78 นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ หวย ให้ตามสูตรนะครับหวยมีหลุดมีเข้านะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ วิ่งลูดไปที่ 2 ครับ 2 2 4 2 9 2 แล้วก็ 7 4 7 5 7 8 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีทุกคนทุกท่านครับเฮงเฮงรวยๆครับ สวัสดีครับ